เย็นนี้ก็มี หลายคนเพิ่งเดินทางมาถึงวัดป่าสุคะโต อันนี้ก็เป็นส่วนของโครงการที่ชื่อว่าสัญจรภาวนา คือ การสัญจร ไปภาวนาตามที่ต่างๆ ที่จริงการภาวนาเนี่ย ก็เป็นการสัญจรอย่างหนึ่งนะ เป็นการเดินทางภายใน เป็นการเดินทางที่ นำพาจิตใจ จากเดิมที่ มัวหมอง หรือหม่นมัวนะไปสู่ สภาวะที่ ใสสว่าง โปร่งเบาอิสระ หรือจะว่าเป็นการเดินทางจาก ภาวะที่คลุกเคล้าด้วยสุขและทุกข์ ไปสู่ภาวะที่ เหนือสุขเหนือทุกข์ก็ได้ อันนี้เป็นการเดินทางด้านใน เป็นการมองนะ ในช่วงกว้างนะ จากมืดไปสว่างจาก ภาวะที่คลุกเคล้าด้วยสุขและทุกข์ไปสู่ภาวะที่เหนือสุขเหนือทุกข์ อันนี้เป็นการมองในภาพกว้าง แต่การภาวนา โดยตัวมันเองเนี่ยแต่ละขณะแต่ละขณะมันก็ ไม่ต่างจากการเดินทาง อยู่แล้ว โดยเพราะการเจริญสติ หลวงพ่อคำเขียนเคยกล่าวว่าในการเจริญสติหรือการทำความรู้สึกตัวไม่ต่างจากการเดินทางด้วยรถทัวร์ ก็คือว่าผ่าน อะไรต่ออะไรมากมาย แต่ก็ไม่แวะลงนะ การเดินทาง ด้วยรถประจำด้วยรถส่วนตัวนี่ มักจะมีการแวะ แวะข้างทาง แวะซื้อของ แวะเที่ยวชม สถานที่ที่สวยงาม แต่เวลาเรานั่งรถทัวร์เนี่ย ผ่านตลอดนะ เป็นการเดินทางที่ไม่ได้แวะที่ไหนเลย จนถึงจุดหมายปลายทาง การเจริญสติก็เช่นเดียวกันนะ ต้องผ่านอะไรต่ออะไรมากมาย เช่นความคิดและอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในระหว่างการ เจริญสติ อย่างเวลาเรา เดินจงกรมสร้างจังหวะหรือตามลมหายใจเนี่ยแม้เราจะอยู่กับที่ แต่ก็จะมีอะไรต่ออะไรผ่านเข้ามา ในความรับรู้ของเรา ความคิดนานาชนิด อารมณ์ นานาประเภท แต่ในการเจริญสติเนี่ยเราเรียนรู้ที่จะผ่าน อารมณ์เหล่านั้น โดยไม่คล้องแวะ มีความคิดใด ที่น่าพอใจไม่น่าพอใจก็ผ่านตลอด ซึ่งก็ไม่ใช่ง่ายนะเพราะว่า หลายคนเนี่ยพอมีความคิดใดเกิดขึ้นมาในใจนี่มันก็ เหมือนกับว่าใจมันคว้าหมับเลยนะ ไปคล้องแวะอยู่กับความคิดนั้น เรียกเขาเรียกว่าคิดเป็นวรรคเป็นเวร แล้วก็คิดจากเรื่องนั้นไปอีกเรื่องหนึ่ง เรียกว่าจิตมันติดตรึงอยู่กับความคิด บางทีคิดไปสิบเรื่อง ถึงค่อยรู้ตัว นะเวลามีอารมณ์ใดเกิดขึ้นก็ตามดีใจเสียใจ โกรธหงุดหงิดก็ แทนที่จะผ่านอารมณ์นั้นไป หรือปล่อยให้อารมณ์มันผ่าน เปล่านะ ก็เข้าไปคล้องแวะกับอารมณ์นั้น ไปจมดิ่งอยู่ในอารมณ์ หรือปล่อยให้อารมณ์นั้นมันแผดเผาใจ บงการการกระทำและคำพูดของเราต่างๆนานา หลายคนนอนไม่หลับ ก็เพราะว่า ไม่ปล่อยให้ความคิด มันผ่านเลยไป ไปคล้องแวะ อยู่กับความคิดนั้น เราคิดวนไปวนมา นี่เรียกว่า ไม่รู้จักผ่านตลอด และไม่ใช่แค่ความคิดหรืออารมณ์ที่เราเรียกรวมๆว่าธรรมารมณ์นะ ในการเจริญสติเนี่ยเราก็ต้องผ่าน รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่ กระทบ กับตาหูจมูกลิ้นกายใจ แต่สังเกตไหมเวลา รูปใดมากระทบตาเสียงใดกระทบหูเนี่ย ใจเราไม่ผ่านนะ ไปคล้องแวะอยู่กับเสียงไปคล้องแวะอยู่กับภาพ ไปคล้องแวะอยู่กับรสนะ กลิ่น สัมผัส อะไรที่มันถูกใจ หรือให้ความสุข ก็เกิดอาการที่เรียกว่าติดใจนะติดใจ ติดใจนี่หมายถึงว่าติดใจในรสชาติ ติดใจใน ความอร่อยอร่อย ในความไพเราะ ของเสียง ไอ้คำว่าติดใจมันก็บอกอยู่แล้วว่า มันไม่ผ่านนะ ส่วน รูปรสกลิ่นเสียงใดนะที่ไม่ถูกใจหรือว่าทำให้เกิดทุกขเวทนาก็เกิดอาการที่เรียกว่าขัดใจ ขัดใจนี่ก็หมายถึงข้องขัด มันก็เป็นอาการติดยึดแบบหนึ่ง นะ เหมือนกับเวลาเรา เอาอะไรมาขัดประตูเงี้ยมันติด ให้ขัดใจนี่ก็ เป็นอาการที่บ่งบอกว่าใจมันไม่ผ่าน หรือไม่ยอมให้สิ่งนั้นผ่านเลยไปแต่ว่าไปคล้องแวะ แล้วก็มีอาการผลักไสไปพร้อมๆกัน อย่างเวลาฟัง คำบรรยายอยู่เนี่ย เกิดมีเสียงคนคุยกันเสียงโทรศัพท์ดัง หรือว่าเสียงมอเตอร์ไซค์จากข้างนอกดังมานี่ ใจก็จะไปยึดติดเกาะตรงนั้นเลย แทนที่จะปล่อยให้มันผ่านเลยไป บางทีเสียงมันผ่านไปแล้ว เสียงมันหายไปแล้ว แต่ใจก็ยังไปยึดอยู่ กับเสียงนั้น นะนี่เรียกว่าไป ยึดไปเกาะไปคล้องแวะ แล้วเกิดอะไรขึ้นนะ เกิดความหงุดหงิดเกิดความไม่พอใจ เกิดความไม่พอใจแล้วเป็นยังไงแทนที่จะปล่อยมันผ่านเลยไป ก็ไปยึดมันเอาไว้ไปเกาะมันเอาไว้ ไปเหนี่ยวรั้งมันเอาไว้ ไป ต่ออายุให้มัน งั้นถ้าเราเป็นนักเดินทางเนี่ยนะ เราก็จะผ่าน อารมณ์เหล่านี้ไปได้ นะอย่างราบรื่น ไม่มีการติด ไม่มีการข้องไม่มีการขัด ถ้าเรียกว่าสักแต่ว่านะ สักแต่ว่าได้ยินนะสักแต่ว่าได้กลิ่นสักแต่ว่าเห็น แต่แล้วมันก็ผ่านเลยไป เกิดอะไรขึ้นกับใจใจก็โปร่งโล่งเบาสบาย บางทีเรา เดินทาง ไปตามที่ต่างๆเนี่ย เราไม่ได้แวะ เราไม่ได้แค่แวะ ตามจุด พักต่างๆเท่านั้นนะ ใจเราก็เหมือนกันนะมันก็ชอบแวะอยู่เรื่อย หรือไม่บางทีก็ไปติด อยู่กับ อารมณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามา ต้องฝึกเอาไว้นะ การ เดินทางแบบประเภทว่าผ่านตลอด การเจริญสตินี่มันช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถผ่านอารมณ์ต่างๆเหล่านี้ไปได้ไม่ว่า จะเป็นรูปรสกลิ่นเสียง สัมผัส หรือว่าความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจ ไม่เกิดการข้องแวะ ไม่เกิดการ ผลักไส หรือว่าไหลตาม ผลักไสก็ไม่ใช่นะผลักไสก็เกิดอาการข้องขัดขึ้นมา เหมือนกับเวลาเราได้ยินเสียงดัง แล้วเราไม่พอใจใจมันก็ผลักไสเสียงนั้น แล้วจิตมันก็ข้องขัดอยู่กับเสียงนั้น อันนี้เรามาถึง เวลาเกิดความคันนะเกิดทุกขเวทนายุงกัด มันเจ็บมันคัน ใจมันก็ไป ไปข้องขัดอยู่ตรงนั้นแหละ บางทีเรียกว่าจ่อมจมเลย ฟังบรรยายแท้ๆแต่ว่าไม่ได้ยินนะเพราะใจมันไปติดขัดอยู่กับ ทุกขเวทนาหรือความคัน ที่เกิดขึ้นตามเนื้อตัว นะตามมือบ้างตามแขนบ้าง แต่ถ้าเรา มีสติที่แก่กล้านะ แล้วก็มีความรู้สึกตัวอยู่เสมอเนี่ยมันจะหลุดนะ ไม่ใช่ไม่รู้นะรู้แต่ว่าวางได้ มันมีบางครั้งที่เราเราไม่รู้นะ เราก็เลยไม่ได้ มีอาการติดขัด อยู่ที่ ความคันที่เกิดขึ้น อย่างเช่นบางคน ถูกยุงกัดแท้ๆ แต่ไม่รู้สึกนะเพราะว่ากำลังดูโทรศัพท์มือถือ กำลังไถโทรศัพท์หรือกำลังคุยกับเพื่อนกำลังคุยกับแฟน จิตมันไม่รับรู้เลยนะว่ามีมีความคันความเจ็บ หรือเหมือนคนที่เล่นเล่นไพ่ทั้งคืน นั่งหลังขดหลังแข็งแต่ไม่รู้สึกปวดไม่รู้สึกเมื่อยเลย ไม่ใช่เพราะไม่มีความปวดความเมื่อยนะแต่ว่าใจมันไม่รับรู้ มันก็เลยไม่ไปคล้องแวะติดขัดอยู่ตรงนั้น ทำไมใจไม่รับรู้นะเพราะใจมันไป เพลิดเพลินอยู่กับ การเล่น หรือว่ากำลังจดจ่ออยู่กับไพ่ที่ถือในมือ อันนี้เราว่าไม่รู้นะไม่รู้ ว่ามีความปวดมีความคัน หรือว่าลืมปวดลืมคันก็ได้ แต่พอรู้เมื่อไหร่นะ เช่นพอเลิกเล่นไพ่เนี่ยนะ ก็จะรู้สึกปวดเมื่อยขึ้นมา หรือพอเลิกถ่ายโทรศัพท์เมื่อไหร่จะรู้สึกคันแล้วก็ หงุดหงิดนะ เพราะว่า มันทำให้ เกิดการความหงุดหงิดเกิดความขัดอกขัดใจขึ้นมา นี่เราไปเลือกเลือกคล้องแวะมัน ใจก็ผลักไสนะ ในแง่หนึ่งก็ผลักไสแต่พอผลักไสก็ ไปคล้องแวะหรือติดขัดอยู่กับตรงนั้นแล้ว หรือไม่ใช่ถ้าเป็นอารมณ์ที่ ให้ความสุข ก็เพลิดเพลิน ไปยึดติด นะ ไหลตาม แล้วก็หมายครอบครองให้นานที่สุด อันนี้คือสิ่งที่เราทำกับรสชาติที่อร่อยอร่อยเพลงที่เพราะ บางทีผ่านไปแล้วก็ยังนึกถึง ด้วยความอาลัย ทั้งที่มันเป็นอดีตไปแล้ว ให้เราต้องรู้จักการเดินทางแบบนี้นะเดินทางแบบผ่านตลอด ไม่ว่าจะเจอ สัมผัสกับความคิดอารมณ์ใดๆในใจหรือว่า อารมณ์ภายนอกรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ที่มันมากระทบ ไม่ว่าในระหว่างที่เราทำงานในระหว่างที่เรา กำลังเดินทางระหว่างที่เรากำลังฟังธรรมระหว่างที่เราทำกิจต่างๆก็ผ่านมาได้ บางทีเราก็เรียกปล่อยนะ ปล่อยหรือวาง ไม่คล้องแวะกับมัน และไม่ใช่เฉพาะสิ่งที่เราเจอระหว่างทางนะระหว่างการภาวนานะ เช่นความคิดและอารมณ์ หรือว่าเสียงที่มากระทบหู สิ่งที่เรามุ่งหมายว่าอยากจะไปให้ถึงเนี่ย ซึ่งแม้จะเป็นสิ่งที่ดีงาม เราก็ต้องรู้จักวางมันบ้างนะ ชีวิตเนี่ยเปรียบเหมือนการเดินทาง การเดินทางย่อมมีจุดหมาย เราถึงจุดหมายได้เราต้องเดินด้วยความเพียร แต่ระหว่างที่เราเดินเนี่ยจะให้ดีนะเราก็ต้อง ลืมหรือวางจุดหมายปลายทางไว้ก่อน ให้ใจมาจดจ่ออยู่กับ แต่ละขณะที่เดิน ไม่ว่าจะเดินทางหรือเดินเท้า มีนักปีนเขาคนหนึ่งนะ ชื่อบรูซเคิร์กบี้เนี่ยแกเป็นนักปีนเขาที่จัดเจนมาก พิชิตยอดเขาที่สูงที่สุดมาแล้วทุกทวีปรวมทั้ง ยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกคือเอเวอเรสต์ ใครๆก็ทึ่งนะว่า แกเป็นคนมีความสามารถมาก หลายคนก็อยากจะรู้เคล็ดลับความสำเร็จของบรูซเคิร์กบี้ แกบอกว่าเวลาแกปีนเขาเนี่ย แม้จะไม่ว่าจะเป็นเขาลูกใดที่ต้องการพิชิตเนี่ย เมื่อถึงเวลาที่จะ เดินทางพิชิต เขา ลูกนั้นเนี่ยแกจะลืมแกจะวาง จุดหมายที่ต้องการพิชิต แล้วก็สนใจแต่พื้นดินใต้ฝ่าเท้า แล้วก็เดินไปทีละก้าวเดินทีละก้าวให้มั่นคงให้แน่ใจว่าไม่ได้ไป ไปเหยียบ หลุม หรือตกเข้าไปในหลุม เดินไปเรื่อยๆ ถ้าเดินไม่หยุดเนี่ยถึงแน่นะจุดหมาย คือยอดเขา แกบอกว่าถ้าใจไปนึกถึง จุดหมายเนี่ย มันจะเครียดนะ เพราะว่า วิตกถึงความอันตรายอันตรายที่จะเกิดขึ้นเพราะทางมันชันไกลใช้เวลานานเป็นเป็นเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินพิชิตยอดเขาที่ดีสุดของบรูซเคิร์บี้คือ ลืมจุดหมาย ที่ต้องการบรรลุ แล้วก็สนใจพื้นดินใต้ฝ่าเท้า แล้วก็เดินไปทีละก้าวทีละก้าว อันนี้ภาษาธรรมะเราเรียกว่าอยู่กับปัจจุบัน จุดหมายเป็นเรื่องอนาคต นะ สิ่งสำคัญคืออยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เวลาเราภาวนาก็เหมือนกันนะ เรา มีจุดหมาย นะ หลายคนก็ปรารถนาความสงบ นะ แต่เวลาเราเจริญสติ เวลาเรา ลงมือภาวนาเนี่ย ก็ต้องลืมนะ ความสงบที่ต้องการ จะบรรลุ ที่จริงเนี่ย ถ้าพูดถึงการภาวนาในพุทธศาสนาเนี่ย จุดหมายมันก็ไม่ใช่แค่ความสงบนะ เดี๋ยวว่าจะเป็นความสงบที่ หมายถึงการที่ไม่มีความคิด เพราะจริงๆการภาวนาในพุทธศาสนาจุดหมายเนี่ยคือ นะการ เห็นแจ้งในสัจธรรม ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ต้อง มีปัญญา มีปัญญาที่จะพาจิตออกจากความหลง ไม่ใช่ความสงบ แต่ว่าการ ที่พ้นจากความหลง หลงนี่มันมีสองอย่างนะ คือไม่รู้ความจริง กับไม่รู้ตัว ไอ้ความหลง ที่เราต้องการจะขจัดไปคือการไม่รู้ความจริงไม่เห็นแจ้งในสัจธรรม แต่จะทำอย่างนั้นได้เนี่ยมันก็ต้อง ก้าวข้ามความหลง อีกอันหนึ่งก่อนนะคือ ไม่รู้ตัว จะไม่จะรู้ตัวได้นี่ก็ต้องมีสติ หรือทำความรู้สึกตัวอยู่บ่อยๆ เพราะนั้นจุดหมายของการภาวนาโดยเฉพาะการเจริญสติไม่ใช่ความสงบ แต่มันคือความรู้ตัว หรือการขจัดความหลง เบื้องต้นเพื่อจะนำไปสู่การขจัดความหลง ที่สำคัญคือการไม่รู้ความจริงที่เป็นเหตุแห่งทุกข์ ถึงตอนนั้นเนี่ยจะเกิดภาวะที่เราสงบจากกิเลส แต่บางคนเนี่ยเวลาภาวนาก็อยากจะให้จิตมันสงบจากความคิด เพราะคิดว่าถ้าไม่มีความคิดเกิดขึ้นเนี่ยใจมันก็จะสงบ เพราะนั้นภาวนาจึงพยายาม เวลาภาวนาจึงพยายามทำให้ ใจไม่คิด ไปพยายามควบคุมความคิด นะ ทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้จิตมันคิด มีการบังคับจิตให้อยู่กับ ลมหายใจบ้างมีการบังคับจิตให้อยู่กับเท้าที่เคลื่อนขยับบ้าง เท่านั้นไม่พอยังมีการบริกรรม เพื่อผูกจิตให้ ไม่ออกไปเพ่นพ่านที่ไหน อันนี้เพราะอยากให้จิตเนี่ยมัน ไม่มีความคิด หรือไม่ ออกไปคิดโน่นคิดนี่ อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดนะเพราะว่าจิตเนี่ยมัน ธรรมชาติของมันก็คือ คิดนะนะ ออกไปรับรู้โน่นรับรู้นี่ มีอาจารย์ท่านหนึ่งเขาบอกเนี่ยความเข้าใจผิดที่สำคัญของนักภาวนาเนี่ยหรือภายในพุทธศาสนาคือการเข้าใจภาวนาคือการ ขจัดความคิด เพราะมันขจัดไม่ได้ แต่สิ่งที่ควรทำคือว่ารู้ทันความคิด และอะไรจะทำให้รู้ทันความคิดนั่นคือสติ สติเหมือนตาในที่ทำให้เห็นความคิดที่มันผุดขึ้นมาโดยเฉพาะความคิดที่ไม่ตั้งใจ งั้นถ้าเราตั้งใจตั้งจิตว่าเนี่ยเออ มันจะมาจะมีความคิดหรือไม่ หน้าที่ของเราคือรู้ทัน มีความคิดก็รู้ไม่มีความคิดก็รู้จิตสงบก็รู้จิตไม่สงบก็รู้รู้อย่างเดียว นะ เหมือนกับว่า เป็นผู้เฝ้าดู แต่ไม่ว่าจะมีความคิดใดก็ไม่ไปยึดไม่ไปเกาะไม่ไปเกี่ยวไม่ไปผลักไสไม่ไปรวมรันพันตู แค่รู้ซื่อๆ ถ้า ตั้งจิตแบบนี้หรือทำความเข้าใจแบบนี้การภาวนามันก็จะไม่ใช่เรื่องยาก เพราะว่า ไม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับใจก็แค่รู้เฉยๆ ดีกว่าการไปพยายามบังคับ นะ ไม่ให้มีความคิดไม่ให้มีอารมณ์ และถ้าใครใครที่ทำแบบนั้นก็จะทุกข์มากนะเพราะว่า จิตมันไม่ยอมอยู่ในอำนาจ ของเรา ยิ่งอยากจะให้มันหยุดคิด มันก็ยิ่งคิด มีความหงุดหงิด มีความโกรธอยากจะกดข่มมันเอาไว้มันก็ยิ่งผุดยิ่งโผล่ยิ่งต่อต้าน ยิ่งทำให้ โมโห และทำให้ พยายามเอาชนะมัน ยิ่งขึ้น ทุ่มเท นะความตั้งใจสรรพกำลังเพื่อจะเอาชนะมัน ถ้าหากว่า ทำแบบนี้เนี่ยยิ่งทุกข์นะ สุดท้ายก็จะแพ้ บางที ยิ่งทำนะยิ่ง หงุดหงิดยิ่งโมโหตัวเอง บางคนนี่ถึงเอาเอารองเท้าแตะฟาดหัวตัวเองเลยนะว่าทำไมมันคิดมากเหลือเกินทำไมมันคิดมากเหลือเกิน จริงๆความคิดเยอะเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหานะปัญหาคือไม่อยากให้มันคิด ไอ้ความอยากให้มันหยุดคิดนี่แหละตรงนี้แหละคือเหตุแห่งทุกข์ มันคิดเยอะ แต่ว่าไม่สนใจมัน คิดก็คิดไปแต่ ก็แค่รู้เฉยๆเนี่ยมันไม่ทุกข์นะ แต่พอใจเนี่ยมันรู้สึกลบต่อความคิดอยากจะให้ความคิดหมดไป และพยายามที่จะไปกดข่มความคิดบังคับจิตไม่ให้คิดเนี่ย ตรงนี้แหละคือสมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ อย่าไปโทษความฟุ้งซ่านนะ ว่าทำให้เราทุกข์ในการปฏิบัติ ไอ้ที่ทำให้เราทุกข์จริงๆคือความอยาก ให้มันหาย อยากจะ ให้มัน ไม่ผุดไม่โผล่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นแทนที่จะไป บังคับจิตไม่ให้คิดเอาชนะความคิด ก็ปรับใจสมัย ก็แค่รู้ มีความคิดใดเกิดขึ้นก็รู้ รู้โดยไม่โดยที่ไม่ไปผลักไสแล้วก็ไม่ไหลตาม อันนี้ท่านเรียกว่ารู้ซื่อๆนะ มันจะคิด มากหรือน้อยก็ ก็เป็นเรื่องของมัน มันก็เหมือนกับ อยู่กรุงเทพนะ น้ำท่วมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดา สมัยก่อนเขาไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไร นะ แต่พอเราไปพยายามบังคับ ควบคุมน้ำเนี่ย ไม่ให้มันท่วม กรุงเทพเนี่ย พอมันท่วมขึ้นมาก็เลยหงุดหงิด หัวเสีย ที่แต่ก่อนเนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าน้ำท่วมนะเขาเรียกว่าน้ำหลาก ตอนหลังเราไปเรียกว่าน้ำท่วม ก็ยิ่งทำให้รู้สึกเป็นทุกข์ แต่พอเราเปลี่ยนชื่อเป็นน้ำรอการระบายเนี่ยรู้สึกดีขึ้นเลยนะ เหมือนความคิดนะความคิดเนี่ย ถ้าเราตั้งชื่อว่าความคิดฟุ้งซ่านเนี่ยนะ เราจะทุกข์มากเลยนะเวลามันเกิดขึ้นนะ แต่พอเรา เรียกชื่อมันหมายว่าความคิดที่รอการ เห็น การรู้ เราจะไม่ทุกข์เลยนะ มันจะกลายเป็นเรื่องท้าทายว่าเออมันเกิดขึ้นแล้วนี่เราจะเห็นมันได้ไวไหม มันจะเกิดขึ้นกี่ครั้งจะเกิดขึ้นมากเท่าไหร่เราจะไม่ ทุกข์ร้อนเลย เพราะมันจะกลายเป็นเรื่องท้าทายว่าเออเราจะเห็นมันได้เร็ว มันไม่ใช่ความคิดฟุ้งซ่านอีกแล้วมันคือความคิดที่รอ การเห็น จากเรา หรือเห็นจากสติ ฉะนั้นปรับใจสมัยนะเวลา เวลาภาวนาเนี่ย ประการแรกคือว่า ลืม หรือวางจุดมุ่งหมายไว้ก่อนให้อยู่กับปัจจุบัน แล้วยิ่งนะ จุดมุ่งหมายคือความสงบเนี่ย ก็ให้เข้าใจสมัยว่าไม่ใช่ความสงบ จากความคิด หรือสงบเพราะไม่คิดนะ แต่ให้ มองว่าเนี่ยสงบจากกิเลส หรือสงบเพราะรู้ทัน ถึงตอนนี้เนี่ยเราก็จะฝึกใจให้มันรู้ทันเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น มันจะ มีความคิดมากหรือน้อยไม่เป็นไร นะเราก็จะรู้ทันอย่างเดียว วิธีเนี่ยที่ทำให้เราสามารถจะผ่าน อะไรต่ออะไรที่เกิดขึ้นในใจได้ แม้กระทั่ง ทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นกับร่างกายเราก็จะผ่านมันได้ ไม่คล้องแวะ ไม่ติดขัดหรือขัดอกขัดใจเมื่อมันมีความคันความปวดความเมื่อย รวมทั้งเวลามีรูปรสกลิ่นเสียง นะ มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายก็ผ่านมันได้ใจก็โปร่งสบายไม่ใช่ว่าไม่มีเสียงดัง แต่ว่าเสียงดังทำอะไรใจไม่ได้ นะเพราะไม่มีการผลักไส ตรงนี้แหละที่ทำให้สงบนะสงบเพราะ รู้ซื่อๆสงบเพราะ รู้แล้วก็วางรู้แล้วก็ปล่อย